หลังจากที่รถนวดเกี่ยวข้าวได้เกี่ยวข้าวที่นาเสร็จแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ที่มีลานตากข้าวก็จะนำไปตากข้าวที่ลานที่เป็นปูนซีเมนต์ อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มีลานตากข้าวหรือไม่สะดวกในการไปตากข้าวที่ตรงนั้น ก็จะอาศัยพื้นที่หน้าบ้านของตัวเองอย่างเช่นที่นี่นะครับ ก็จะใช้หน้าบ้านของตัวเองโดยวิธีการตัดหญ้าออก แล้วก็ใช้ ผ้าหรือที่ภาษาสำเนียงไทยอีสานจะเรียกกันว่าผะแยง ปูลาดลงไปแล้วก็ใช้ ข้าวเปลือก เกลี่ยให้มัน เสมอกันรอแต่แดดออกมานะครับ เสร็จแล้วก็จะนำขึ้นยุ้งฉางเก็บไว้ หรือส่วนหนึ่งก็จะ ตากแห้งแล้วก็เอาไปขายอีกทอดหนึ่ง